ค้าสั่งซื้อสองผืนสั่งซื้อสองผืนนะคะทางร้านนะคะแถมตะกร้าสุดชิคมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทฟรีทันทีเลยคุณลูกค้าคะเนาะคุณลูกค้าโทรมานะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดนะคะคุณลูกค้าขาโทรมานะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดชอบผืนไหนนะคะแจ้งเข้ามาได้เลยหนึ่งผืนหกร้อยเก้าสิบ สองผืน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบบาทแถมตะกร้าสุดชิคมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งใบด้วยนะหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะคุณลูกค้าค่ะหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะในโปรโมชั่นแถมตะกร้านะ หมดโปรโมชั่นแถมตะกร้าสุดชิคที่มูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะโปรโมชั่นหมดวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้เท่านั้นนะคะคุณลูกค้าท่านใดที่ยังไม่ได้สั่งซื้อสินค้านะคะหรือว่าสั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดเสื้อนะก็รีบๆโทรเข้ามาเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าค่ะเข้าชมเข้าช็อปได้เลยเข้าชมเข้าช็อปได้เลยมีสินค้าให้เลือกเยอะแยะมากมายมีรีวิวเยอะแยะเลยคุณลูกค้าชอบแบบไหนอะไรยังไงจดไว้ได้เลยศูนย์ แปด เก้า